มีสองหาง
มีสองหาง
ครับมาเพิ่มตามจริงอะตัวเก่ามันก็แม่นอยู่ แต่เพิ่นให้เป็นตัวรองเพราะว่ามันไปชนหวยดัง
ครับ
แต่ผมสิซื้อตัวที่มันซื้อ
เพิ่นเปลี่ยนบ่สิให้มา686เพิ่นเปลี่ยนบ่
บ่เปลี่ยนครับให้เป็นตัวรองหก
ให้เป็นตัวรอง
ครับ เพิ่นให้หาซื้อลอตเตอรี่ไปก่อน
ครับ
เพิ่นสิมาสไตล์นี่ล่ะของเพิ่นหั่น
ครับ
แล้วก็ บาดนี้มาตัวที่สิเน้นมีแค่สองหางคือหก
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันที่ 13 เมษายน 2565 นะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับช่างโย 816 นะครับเนาะเป็นเลขของพระอาจารย์ทางอำเภอเซกาเด้อครับ เด้อพระอาจารย์เพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางนะครับงวดที่แล้วเพิ่นให้816 นะครับงวดนี้เพิ่นจะให้เน้นๆให้เลขตัวใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวแอดมินจะไปตามตัวเลขกับช่างโยเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำไปเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับครับท่านผู้ชม ไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะ
เพิ่นให้
ค่ะ
ไอ้
ว่าพระอาจารย์ทางอำเภอเซกาเพิ่
868 มันบ่ครับ
ค่ะ
นจะให้แนวทาง
เพิ่นให้เป็นตัวรอง
ให้เป็นตัวรองบอก
ครับ เพิ่นว่าของขวัญวันเกิด
เป็นของขวัญวันเกิด
ผม 17
พระอาจารย์เพิ่นบอกแบบนี้เล่นบ่ครับ
ครับเหลือเน้นมือสุดท้ายเด้อครับ มือวันที่16เพราะเลขออก17บ่แม่นบ่16หรือ 17
อืม
เลขออก16ครับ
16บ่
ค่ะ
ครับ
มา17ก็พอดีแล้วเนาะถือเบิดเลยทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อถูกแม่นบ่ คือว่าเป็นตา
<laughs>
เพิ่นให้มา 817 816
แฟนคลับดีใจแท้
817
817
816
816
โอ้เลขอันนี้ก็เป็นเลขที่แบบว่าอยากดังอยู่เนาะ
ดังอยู่ครับ แต่บ่ดังซ้ำ88กับ86เด้อครับ
แม่นบ่ค่ะ
เจ้าลองซิมในเว็บรถราคาหั่น้เจ้า
โอ
ครับ
ค่ะ
สิไหลทันบ่
พิมพ์เบิ่งเลยแม่นบ่
เพราะว่าผมทิมง่วงยาผมได้อยู่ในเว็บ
<laughs> ค่ะ
มันตัดของผมออกเบิดเลย
ค่ะ
กับตัวผมส่งบินบ่เบิดนำ
ค่ะ
ส่งเงินบ่ทัน
ค่ะ
นั่นล่ะ ก็ได้ตัวขานอก ตัวโตด ตัวตรงบ่เอา พี่สาวก็คืน
ค่ะ อ๋อเสี่ยงโชคไปเขาก็คืนแม่นบ่
ช่วยก็สั้นก็ได้เงินแสนละ ครับผม
ค่ะ
แต่งวดนี้
อันงวดที่ผ่านมานี่ก็โชคดีอยู่เนาะของอาจารย์เพิ่นเนาะ
ครับเข้าซุงวดอยู่ได้เกือบซุงวดละแต่ตามจริงสถิติเพิ่นนี่บ่ค่อยพลาดดอก มันก็ระวังเลข6กับเลข9 1กับ7เลขที่ตัวเดียวกันนะครับ
เลข 6เลข9 1กับ7
ครับ
อ้าวเลขนี้อยากดัง
อาจสิเป็น 77ก็ได้เด้ถ้า17นะ
อยากดังอยู่เลข1 กับเลข
ครับ
ครับ
7เนาะค่ะเนาะหลายหลายสำนักหลายอาจารย์ก็อยากให้1อยากให้7อยู่เด้
ครับ ครับเพิ่นเน้นหันคือพวกเขาเล่นสายรูดก็คือรูด6กับรูด7ได
อืมค่ะ
ครับ ให้หลุด
รูด
1 1นี่ยืนพื้น
ค่ะ
ตามจริงเพิ่นว่า1คือให้เป็นหลัก 10ล่างหันให้0ครับ
ค่ะ
ฟันธง0 0กับ1 บนล่าง
อ๋อ บนล่าง
ใครมักวิ่งวิ่งรถเข้าได้
0กับ1เหรอครับ
ครับผม
ถ้าเป็นล่าง
แต่พระอาจารย์
1 นี่บน0นี่ล่าง
แมันบ่ หนึ่งบนศูนย์ล่างค่ะท่านผู้ชม
ครับก็บ่แน่ได้ของเพิ่นก็มีขึ้นมีลง ก็คือเปลี่ยนบนเป็นล่างล่างเป็นบน
แสดงว่างวดนี้นี่หนึ่งยังมาเนาะ
บางเทื่อก็บ่เข้าถ้าบ่เข้าสิบ่มา อะไรก็ครับ
หนึ่งยังมาเนาะค่ะ
ครับเพิ่นว่า1มาได้8ก็ยังอยู่8สิบ่ไปใส่หลักร้อยบ่
โอ้พระอาจารย์บอกว่าให้เป็นของขวัญช่างโยเลยบอกเพิ่นว่า
ครับเพิ่นให้
อ๋อครับครับ
ที่ให้มาพวกในสายทางชลบุรีเขาท่าอยู่เขาบ่มีผมบ่ได้เล่น
ครับ
ห้อยเกือบปีแล้วครับโทรศัพท์
ค่ะ
ครับ
โทรศัพท์
เบอร์โทรผมก็โทรบ่ได้เด้ เพราะว่าของผมเปลี่ยนเบอร์ใหม่
ตอนนี้มีเบอร์โทรบ่ครับ
มีอยู่ครับ
เออขอเบอร์โทรช่างโยนะครับเพราะว่ากับมี FC เพิ่นอยากได้เบอร์โทรช่างโยเนี่ย
หลายอยู่ได้ของชลบุรีเขาอยากได้ผมหลายพวกป้าที่ขายของตลาดกับพวกที่เคย
กันแล้ว ครับ
คันเอาเบอร์โทรให้แฟนคลับนี่แฟนคลับอันอยากได้เบอร์โทรอันมาถามเบิ่งอยู่เด้สิปล่อยเบอร์โทรอยู่บ่จังใด
ซื้อตามหวยผมตลอด ครับ แมนเขาอยากได้น้ำผมอยู่ผมบ่มี
เจ้าสิปล่อยเบอร์โทรอยู่บ่ค่ะ
ให้อยู่ครับ
ก็แล้วแต่ช่างโยครับ
ค่ะ
089
089
เขาออก on air ไปเลยค่ะท่านผู้ชม
831
831
4670
4670 เป็น
ทวนอีกรอบ
ครับผม
ของเบอร์ช่างโยเนาะครับเนาะ
หนึ่งค่ะทวนอีกรอบหนึ่งค่ะ
089
ค่ะ
831
ค่ะ
4670
ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ก็
จดไว้เด้อค่ะเด้อ
ให้เพิ่นเด้อบอกป้าๆเนี่ยขายของตลาด
ครับ
ครับเพิ่นให้คือเก่าตลาดเลขหันแต่ว่าเพียงแต่ผมบ่มีโทรศัพท์ครับ
ครับ
ขาดการติดต่อซื้อยากนำงานบ่แม่นหยังดอก <laughs>
โทรศัพท์พังบ่เฮ็ดจังได
แม่นครับโทรศัพท์พังกับไอ้เบอร์ถูกล็อกครับ
อ๋อค่ะเบอร์นี้ติดต่อได้หรือเปล่าที่ให้มานะ
เบอร์ผมถูกล็อก2 เบอร์ เบอร์นี้ติดต่อได้ตลอดครับ
ค่ะวันนี้แฟนคลับว่าจังซี่
แต่อาจจะบ่แม่นผมรับอาจจะเป็นแฟนผมรับ
อ๋อค่ะก็บอกเพิ่นไว้ในเด้อยานเพราะยานสายไหมแหม <laughs> ได้ยินบ่
ครับผมเบอร์นี้นี่บ่ ครับเบอร์นี้บ่มีตัดครับเบอร์นี้ถ้าเสียอีกเบอร์หนึ่งเขาสิบล็อกผม
แฟนคลับเบิ่งอ่ะแสนกว่าเจ้าเบิ่งอยู่บ่
ครับผมแม่นแสนกว่า
ก็เลยว่า
ในกลุ่มนี่กลุ่มผมกลุ่มใหญ่อยู่ไดเขาเล่นกัน
ครับ
ค่ะ
กับพวกน้อย
แสดงว่าตัวเลขน่าเชื่อถืออยู่เนาะครับเนาะของพระอาจารย์ครับ
พอได้เลยครับสถิตินี่ผมว่าก็คือ100นี่ก็สิเข้าอยู่80 หรือ 70ครับก็หลายปีอยู่ได้
โอ้ถือว่าสุดยอดครับ ถือว่าสุดยอดอยู่ครับ ครับ
ที่เจ้าติดตามสถิติแล้วก็ตัวเลขโชคลาภที่เอาเสี่ยงโชคมาตลอดเนี่ยคือตัวเลขเปอร์เซ็นต์เข้านี่ 80%แม่นบ่
ครับ80ที่อีก
80%ที่เคยเข้ามาสถิติ
ครับผมลดนี่ 20ส่วนมาก
ครับ
บนกับล่างนี่แค่ 10% ที่เปลี่ยน
ส่วนมากเพิ่นสิให้จักโตค่ะอาจารย์
ห่างเดียวครับมือสุดท้าย
หางเดียว
ครับผม
หางเดียววันสุดท้าย
ถ้าคนที่รู้จัก FC ผมก็สิมาถ้าแบบป้าพวกนี้เพิ่นสิถามผมมือสุดท้ายมือเดียว
ครับ
ค่ะ
นอกจากพวกที่อยากไปซื้อลอตเตอรี่เขาสิเอาก่อน
คือ คือแรงมัน
พอเลขออกปุ๊บเพิ่นสิให้ปั๊บ
ค่ะ อืมค่ะ
ลองเบิ่งตัวนี้
โอ้ยท่านผู้ชมกะแฟนคลับกะรอเจ้านำหาเจ้าอยู่หุ่น
ถ้าเลยตามหาแล้วบอกเลยอยู่พี่ละกาฬสินธุ์พี่ละ
ตามหา
ครับ
ค่ะ
<laughs> ยากน้ำเอ็ดเวียกเอ็ดไฮ่เอ็ดนาครับผม
วันนี้ได้เบอร์โทรแล้วนั้นจะลืมเด้อสายยันไม่อยู่เด้อรับในเด้อโทรศัพท์
ครับ รับ เขาโทรมาอยู่ครับรับอยู่ถ้าเบอร์เก่าผมบ่ได้เพราะว่าปกติเบอร์ผมมันจะเป็น 0924849640ครับผมมีลงคลิปลงอันนั้น
<laughs> ค่ะ เจ้าก็เบิ่งคลิปอยู่ได้เนาะ คนเบิ่งแสนกว่าผลเนาะค่ะเนาะ
ลงอยู่ได้ครับ แต่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยลงเพิ่งมาเล่น TikTok ก็เพิ่งมาลงใน
ครับ
อ๋ออ๋อ TikTok ก็มีมันวะนี่
ตัวกลุ่มครับส่วนมากผมจะลงในกลุ่มเฟซครับ
ใน TikTok ก็ลงใช่ไหม
ครับผมในกลุ่มเฟซนำหอกมาลงครับเพิ่งได้โทรศัพท์
อ๋อ เฟซชื่อหยังเฟซบอกแฟนคลับเนี่ยที่เขาเข้าไปติดตาม
เฟซเปลี่ยนตัวใหม่นะครับของพินโยเขาบ่ได้ผมถือเขาบอก
ชื่อว่าหยังค่ะเปลี่ยนบอกแฟนคลับไปเลย
อมรรัตน์ พวงพลา
อมรรัตน์พวงพารา
ครับผมมื้อสุดท้ายเดี๋ยวผมสิลงให้
ครับ
เฟซบุ๊กเนาะ
ครับ
ครับผมวันที่ 15ตอนแรงผมสิลงให้
แต่ว่าจังใดเจ๊ตัง สิขออนุญาตมาถ่ายอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ
ครับผมเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิฟันธงในตัวใด
ค่ะ
ภายในตามจริงกับเลขทั้งหมดมันก็จะอยู่ที่3หาง
ครับ
8 6 8 8 1 6แล้วก็8 1 7ล่างฟันธงเลยครับ
ครับ
ค่ะ
02แต่มาบ่มาอย่าว่ากันได้
ครับครับบ่ว่า
868
ครับซื้อรัฐบาลดีกว่า
กันเนาะครับนะครับ
ทวนไหมกระดูกค่ะเมื่อกี้สามหาง 868แล้วก็
8ครับผม 816
816แล้วก็
817
817ค่ะญาติท่านผู้ชมฟังบ่ทันเนาะ
เน้นล่าง02นะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
ล่างเน้น02เนาะค่ะเนาะ
ครับผม02 20กับบ่แน่แล้วครับกลับแน่ด้า
กลับนำแน่เนาะครับเนาะ
ต้องกลับเนาะค่ะเนาะ
ครับ กลับไปซื้อ
ค่ะ
ว่าเล่นซื่อๆล่ะ
แฟนคลับเพิ่นว่าอัน
ฝากมาแน่ถามเขาแนวแฟนคลับหา
เอา ค่ะ ว่าจังไดค่ะ <laughs> มีแต่แฟนคลับถาม
บอก ไอ้เขาฝากถามผ่านเจ้าก็ได้เพราะว่าผมหอก็ได้โทรศัพท์ของผม 3เครื่องอันนั้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เบิดว่า ไอ้
อืม
มันตกน้ำ
ค่ะ
อืม
อ๋อค่ะ
เขาป้าเพิ่นก็บ่ได้ถามได้บ่ได้ซื้อถามพี่สาวแล้วก็ บอกแน่บ่บอกแน่เราบ่ค่อยไปตลาดไหมครับ
ครับ
อืม
พวกหมู่พวกเฟซตามจริงเขาสิตามในเฟซของพินโยชื่อผมล่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่เขาบ่ได้จักเป็นหยังถึงสแปม
แต่เปลี่ยนแล้วเนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนใหม่แล้วชื่อ
ครับ อมรรัตน์กับเฟซเก้าครับมันจะมี2เฟซที่ผมเล่น
อมรรัตน์
ครับผมปกติ
นามสกุลอย่างก็
พวงพลา
พวงพาราพี่น้องอย่าลืมเด้อไผฟังบ่ทันก็ให้ยูเทิร์นกลับไปฟังไหม
ครับ
<laughs> แล้วก็จดไว้จังสิเข้าถึงเนาะอายเนาะ
แม่นครับ แม่นแม่นฝากสายเนื้อเด้อเจ้ามือสายหวยก็จะเฝ้า
ค่ะ ค่ะ
<laughs>
บอกเขาล่ะ
ใจเย็นๆเนาะฮอดมือจังสิได้ฟันธงอีก
ครับผม แม่นครับ
โตเด็ดอีกโค้งสุดท้ายแมันบ่คะ
แม่นครับมื้อสุดท้ายกับประมาณวันที่15ตอนแรงซ้ำนี่แหละครับ
ค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะได้อันแอดเจตังกะสิขออนุญาตมาหาช่างอยู่เด้อค่ะเด้อ
ลูก ครับผม
หลวงตาเพิ่นให้มามื้อใดครับอัน
เพิ่น
816 817นี่ครับ
ให้เมื่อวานนี่ครับ
โอ้เพิ่นให้มาเมื่อวานเนาะครับเนาะ
ครับผม816 817
แต่ว่าเพิ่นสิฟันธงอีกเทื่อนึงในมื้อสุดท้าย
ครับผม ครับ
อ๋อสมมติว่ามื้อสุดท้ายเพิ่นบ่ฟันธงก็ถือว่าเป็นเลขตัวนี้เนาะครับเนาะยึดเป็นตัวนี้
ฝากถ้าไอ้เพิ่นเบิ่งพวกสาย FC ฮานอยเนอะบอกเพิ่นแน่มื้อนี้
ครับ
เมื่อนี้บ่ค่ะตัวใดค่ะ
ครับ 3ตีทุกน้อยแล้วครับ 376
ครับ 376
ครับ
376
กับ77ล่าง
กับ77ล่าง
376 กับ
ครับมันสิมา
ครับ
77 ล่าง
ตัวเก่าบ่เมื่อวานมันก็มาเนาะ
ครับ
สามน้อยเลยบ่
ตี3น้อยครับใส่ลาวนำ
สามน้อยเลยค่ะ
ครับ
รวมเราไปด้วยเนาะค่ะเนาะ
นะลาวน่าสิมีหรอก
เดี๋ยวสิพยายามลงให้ทันเนาะค่ะเนาะ
ครับผมลองเบิ่งแล้วก็ไปตัดลงให้เขาเนี่ยเด้อ
ครับครับ
376กับ77ล่างผมก็สิซื้ออยู่
แนวทางต่างชาตินะครับฮานอย
ครับผม ฮานอยครับ
376และ77 ล่างนะครับ
เพิ่นให้ได้ให้ซุมื้อละฮานอยถูกอยู่แม่บ้านก็ถูกเรื่อยอยู่เมื่อก่อนก็ถูก
ครับ ครับ
อาจารย์เพิ่นบ่หวงเลขเนาะอันช่างโยเนาะ
บ่หวงครับเพิ่นให้ไปเฮ็ดบุญธรรมทาง FC รถเขาสิให้
อ๋อที่แรกเขาอันเบิ่งบางคนเบิ่งในคลิปก็นึกว่าช่างโยอันหวงเลขบ่เป็นตาอยาก่ให้
ในกลุ่ม ตัวในกลุ่มผม บ ครับ ถามรถอยู่ชลบุรีเขาก็คือกัน พวกไทยก็คือกัน
ครับ
ค่ะ
ส่วนมากไปชนกับหวยดังเขาทางเพิ่นไปเอาทาง
ค่ะ
บุรีรัมย์บ่ทางบ่แม่นชัยภูมิ
ครับ
ค่ะ
เขาลุงต้อยขายไส้กรอกพวกนั้นสิชนกันเรื่อยตัว
อืม
แต่ผมก็ต้องซื้อก่อนเขา
ครับครับ
อ่านะ ชนกันหลายงวดได้ก่อนผมสิขึ้นมา
บ่
ครับ ได้หลายอยู่ได้
แสดงว่าช่างโยเพิ่นกะข้อหวยคือเฮาพี่น้องแล้วก็ตัวเลขของเพิ่น
มักอยู่ครับแต่บ่มีเงินผมก็บ่ได้ซื้อได้
ครับ
<laughs> แต่ว่าเลขหันได้มาตลอดแม่นบ่ค่ะ
บ่มีรายได้ ครับผมรายวันเพิ่นให้อยู่ครับซุมื้อเข้าแน่
<laughs> ครับ
อืม
หลุดบ้างเคียงบ้าง
บ่แม่นว่าเขาตลอดได้เนาะค่ะเนาะ
โอ้ก็
แต่งวดที่แล้วก็โชคดีเนาะครับเนาะ
ครับงวดที่แล้วก็พอได้ใช้อยู่พอได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่
ครับ
ค่ะโอ้ยจัง
ใช้อยู่ครับ
ได้816นะครับเนาะ
ครับ
งวดที่แล้วเขาสามตัวเลยบ่อัน
สามตัวเลยครับ เพิ่นให้หางเดียว816
ป๊าด
เพิ่นให้816กับ17 ล่าง
ถือโตดเนาะ
ได้ตัว
ครับ
คันใดแต่ว่าเฮากลับไปกลับมาเฮาก็ตรงได้ตรง
ตรงเขาตัด ครับบ่แม่นผมเล่นสองกลับ แต่มันจังไดบ่ในเว็บเขาแดดผมออกมาต้องอยู่เครื่องผมจะเปิดมันเขาสิขีดเลย
อืม
ครับ
ตามจริงผมซื้อ8
ค่ะ
81 18
ครับ
ค่ะ
เล่นบนล่างเด้
ค่ะ
ครับ
ผมเข้าไปเบิ่งมันแลกบ่หรือจังใดพวกแม่บ้านก็ญาติโทรศัพท์ไปเบิ่งผมเลย
โอ้มันก็เลย
มันเลยเป็น1เป็น81บ่ได้ซ้ำสองตัวอีกตัวหนึงอยู่หั่น
ครับอ๋อได้แค่สามตัวเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
โอ้แบบว่าจังหวะ
ฝากบอกป้าๆเด้อขึ้นฮอดเพิ่นอยู่บ่
ค่ะ
ครับครับ
แม่นโควิดเอาไปกินเกือบเบิดแล้วบ่
<laughs>
FC
ครับ
สายชลบุรีอะครับเน้นแล้วชลบุรีอ่ะ
ครับครับ อืมแฟนคลับอยู่ชลบุรีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม
จะพอคนเข้ามาเบิ่งเจ้าหลายเนาะ
ของซางโย
ครับเข้าหลายอยู่ได้เข้าตาม
คนเบิ่งเจ้าเป็นแสนซี่พุ่นน่ะ
เพราะว่าทางผมเขาก็เบิ่งอยู่พวกหมู่พวก
แสดงว่าเขาฮู้จักเขาติดตามเจ้ามาแล้ว
ติดตามอยู่แต่ผมหายไปพักหนึ่งเพราะว่าบ่มีโทรศัพท์เล่นเฟซกับของแม่
ครับ
ค่ะ
บ้าน
บอกอีกอย่าง
บ่ค่อยได้เล่นดอกโทรศัพท์มันจะญาติกันเล่นผมแบบบ่จับเลยครับ
ครับ
อัน
เฮ็ดเวียก
บัดนี้ให้ถามแน่ช่างโยอาจารย์เพิ่นนี่มันเป็นเลขอันสูตรคิดคำนวณบ่คือสูตรอัน
ครับ ผมว่าเพิ่นว่าเพิ่นอันนี้แหละครับ
ฝันบ่คือเลขอีหยัง
นั่งไหน
โอ
นั่งเอาบ่
้
ครับ นั่งเอาแล้วก็จับใส่คู่เด่นวันกับรางวัลครับ
อ๋อไปนั่งเอาเลขกันบ่
โอ
หมายค้วามว่าเพิ่นนี่เอ็ดทำพิธีไปนั่งเอา
ครับ นั่งเอา
เสร็จแล้วแล้วก็มา ใส่กับเลขกับรางวัล
ครับผม
ผสมสูตรนำอยู่บ่คะ
ผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นผสมได้บ่ได้ถามเพิ่นตามนั่นหั้นนะ
อ๋อ
ครับ
ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆเพิ่นกะ
เพิ่นสิบ่ให้
ให้ทุกงวดเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
โอ้ก็ถือว่า
ครับเพิ่นกลุ่มเพิ่นตัน เพิ่นสิเต็มแล้ว เพิ่นสิบ่ให้รับแล้วก็บ่ให้เห็นในกลุ่ม ผู้อื่นเขาอยากรู้อยากเข้าไปแอดแบบเจ้าอยากเป็นแอดมินไปอยู่กับเพิ่นจังซี่ก็บ่
ค่ะ
ครับ
ได้เลยครับ
ครับ
อ๋อแสดงว่าท่านผู้ชมนี่สมมุติว่าเขาเข้ามาติดตามนี่เขาต้องเอา
แต่ ครับ ก็รอแล้วครับ
โทรหาช่างโย
แม่นส่วนมากเขาก็รอผมสิบ่กัก
ถามช่างโยก็แล้วกัน เข้ากลุ่มบ่ได้มันบ่
เลขมาตัวใด กลุ่มมีแต่กลุ่มไลน์หั่นแหละครับ
บ่เพิ่นแฟนคลับว่าอยากเข้ากลุ่มด้วยเห็นไหม
ครับอยากเข้ากลุ่มก็เข้าโต add ไลน์เบอร์โทรเลยครับ
เดี๋ยวจังใดก็ให้โทรหาช่างโยกกันแล้วกันเพราะว่าเจ๊ตังบ่รู้เจ๊ตังสิมาขออนุญาตสัมภาษณ์สดๆเอากันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม ถ้า ID ไลน์มันตัวเก่ามันใส่บ่ได้ละกลุ่มตัวนั้นเขาบอกผม
ค่ะ
ก็คือเป็นตัวนั่นละตัว089ละ ID ไลน์ตัวเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
ครับ เข้ามาก็เดี๋ยวเชิญเข้าในกลุ่มหวย
ค่ะ
แสดงว่าตัวเลขของหลวงตานี่
ค่ะ
น่าเชื่อถือหลายอยู่เนาะครับเนาะ
ก็ครับผมก็แล้วแต่คนมักเสี่ยงดวงนะครับมีเข้ามีออก
ครับ อ๋อมีเขามีรุดคือกันแต่ว่าร้อยละ80เนาะครับนะส่วนมากจะเขา
ครับผม ครับ 80%ถ้าเวลาบ่เข้าคือช่วงใดบ่ที่ตามที่ผมเคยซื้อกับเพิ่น
ครับ
ช่วงที่เข้าพรรษา
อ๋อเพิ่น
อืม
จะยิงยาว3
จะพัก
เดือน
ครับครับ
ค่ะ
ครับผมออกจากนั้นแล้วก็คือว่าพอได้เด้
อืม ครับ
แต่ว่าก็ดีเนาะเพิ่
จะต่อเนื่องอยู่ครับ
แต่เผาๆได้หลายจะซื้อหลาย
ครับครับ
นบ่ได้ให้หลายเนาะ
ครับผมเพิ่นบ่ให้หลายหาง
บ่ได้ให้หลายโตเนาะ
ถ้าพวกหมู่พวกผมอ่ะเขาจะรู้ส่วนมากนี่ซื้อบน
ค่ะ
ซื้อแต่บนล่างบ่ซื้อนี่ซื้อตรงๆบ่กลับก็มีแล้ว
ค่ะ
ครับ
แต่ดวงนะครับ อันนี้
อืมแล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญ
เขาก็ต้องซื้อบนล่างกลับนำ
ค่ะ
ถือว่าเพิ่นให้17นี่บ่เอา77นี่ก็เสียดายเด้
ครับ
แน่แม่น
อืม
76 ก็ตีลังกา79สิแหม
ความ
ครับครับครับ
ค่ะ
ถือว่าเข้าถ้าในกลุ่มหวย
อ๋อ
ค่ะ
อ่ะเขาจะรู้กัน
อืม
ถ้าให้17นี่ต้องรู้ได้เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดตัวเดียวกันไหมวะค่ะ
ครับ แม่นครับ ถ้า
นะคะท่าน
อืม
เป็นฮานอยนี่
ผู้ชม
สไตล์ฮานอยนี่สิเป็นอีกแบบหนึงของอาจารย์
ค่ะ
มันจะเป็นเลขเคียง
อืมครับครับ
ก็คือ376นี่
อืม
มันก็สิเป็น73 74 75 76ส่วนมากเขาเล่นเลขรูดได้ครับ
อ๋อครับ ครับครับเป็น
วิ่งรูดนะคะเนาะ
รู
อืม
ด7
ต้องรูดต้องรูดขึ้นรูดลงไปกลับด้วยเนาะ
ครับ รูด 7 แม่นครับตัวละ 2 บาทหรือ5
อืมครับครับ
บาท แล้วแต่คนสิแทงเว็บใด
ครับ ครับ
ครับ หรือสิแทงใต้
สายหวยผู้ใดชอบห้าน้อยก็มีแต่ว่าเบอร์โทร
ครับฮานอยมีซุมื้อ
ช่างโยก็หายแล้ว
ครับผม
ถ้าสร้างเพิ่นว่างเพิ่นก็สิรับสายพี่น้องคันเพิ่นเฮ็ดงานก็ต้องเข้าใจเพิ่นเด้
แม่นครับ เข้าใจครับถ้าเฮ็ดงานผมก็บ่ได้
อะเนาะ
ครับ
เล่นเด้
<laughs>
<chuckles>
ถ้าลูกชายเล่นโทรศัพท์ก็คือเพิ่นสิทธิ์กับลูกชาย
ครับ
ค่ะ
สิ
อืม
บ่รับสิปัดถิ่ม
ตัวเลขก็มีเขามีรุดเนาะสร้างเนาะ
ครับผม เดี๋ยววันที่15เจอกัน
ค่ะ ค่ะทวนตัวเลขนิดนึงค่ะ
ครับครับ
ย้ำตัวเลขอีกรอบนึงค่ะ
ตัวนี้นะครับไอ้868นี่เป็นตัวรองนะครับ ตัวเน้นก็คือจะเป็น816 817
816 817เป็นตัวเน้น
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ล่าง02
ล่าง 02
816
ครับผม
ครับ
817
02 หน่อยๆแคนๆ
867 เป็นตัวรอง
ครับผมลอง
ขอ
02 หรือว่า
เบิ่งเด้อ
ครับครับ
20
ขอให้โชคๆมันๆเนาะ
ครับผม
0220เนี่ยเป็นรางเนาะ
20 บ่แม่น00บ่ล่ะเอ้า
ครับ <chuckles>
<laughs>
02ตัวเนาะ
แม่นบ่
ครับ <chuckles>
แม่นเด้อครับว่าบ่ได้เด้เนาะ
อ๋อครับอาจจะเป็นไปได้เนาะครับเนาะ
เห็นบ่แสดงว่าคนเล่นนี่ต้องรู้จักปริศนาพร้อมเด้
แม่นครับ เออเพิ่นรู้จักอยู่
ครับ
ต้องฉลาดแม่นบ่ช่าง
ครับผม แม่นครับผมต้องสลาดเด้อ
ค่ะ
อาสังโยขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
ครับผมสวัสดี
จะได้ขอบคุณ
ครับครับ
ครับ
ช่างโย
ครับครับ
ฝากถึง
หลายๆ
สวัสดีครับ
FC เด้อชลบุรี
นะคะพี่น้อง
ครับครับครับ
สู้ๆงวดนี้
ค่ะเดี๋ยวจังไหนท่านผู้ชมนะคะที่
สามตัวตรง
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเลข พระอาจารย์นะครับเนาะพระอาจารย์816ที่ให้มากับช่างโยนะครับเนาะช่างโยเพิ่นกับพระอาจารย์เพิ่นก็ให้มาเมื่อวานนะครับเป็นเลข817นะครับ817 816สำหรับ ตัวเลขเก่านะครับ868เป็นให้เป็นตัวรองไว้เลยครับเด้อ เดี๋ยวแอดมินจะย้ำตัวเลขแนวทางบนให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ817 816 868นะครับสำหรับแนวทางล่างเป็นให้2ตัว นะครับเป็นเลข02นะครับ02เป็นให้แนวทางล่างด้วยครับ02ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขของช่างโยนะครับก็ไว้เป็นแนวทางด้วยครับเด้อ เพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับเนาะในงวดวันที่16เมษายน2565นะครับ แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ การลงทุนก็มีความเสี่ยง 100% เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ